สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้อันมีตัวรถกระบะแคปมาแนะนำและก็รีวิวให้คุณลูกค้าดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะฮะเผื่อพี่ๆท่านใดหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับยังชอบหรือว่าอินกับตัว Isuzu โฉมเก่าอยู่วันนี้เรามีเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับถ้าเกิดสนใจสามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เบอร์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้ก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยนะครับเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้นะฮะอันพาเจ้า ISUZU D-MAX นะครับ สามจุดศูนย์ เป็นตัว Gold Series นะฮะรถปี สองพันแปด นะครับถามว่าในส่วนของตัวรถปี ศูนย์แปด นะปัจจุบันตอนนี้เนี่ยหายากไหมหายากนะครับทั้งในเรื่องของตัวปีด้วยเลขไมล์ด้วยสภาพด้วยตัวชุดช่วงล่างเครื่องเกียร์ต่างๆคนจะคำนึงในส่วนของตรงนี้กันเยอะนะครับแต่ในส่วนของตัวรถคันนี้ที่เรานำมาเสนอคุณลูกค้ารับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะรถเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานนะครับอีกอย่างหนึ่งอ่ะลืมบอกไปเลยว่าตัวนี้เป็นตัว Hi-Lander Cab แต่ว่าเราจัดทรงให้มันเป็นแบบยีราฟแคะนะฮะหรือว่าออกแนวสายซิ่งซิ่งหน่อยนะครับส่วนของตัวรุ่นนี้เนี่ยไฟหน้าจะเป็นทรงข้าวหลามตัดนะฮะแล้วก็เป็นโปรเจคเตอร์คู่หน้านะครับส่วนของตัดหมอกมีมาให้นะฮะสกู๊ปดักลมนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นตัวเอกลักษณ์ของ Isuzu เลยนะฮะเพราะว่ามันเป็นช่องดักลมขนาดใหญ่นะครับแล้วก็โลโก้ Isuzu นะครับเป็นสีทองสวยมากๆนะครับจริงๆตัวรุ่นนี้เนี่ยเรายังเห็นกันบ่อยอยู่นะครับตามท้องถนนด้วยนะครับหรือว่าบางคนอาจจะเน้นในเรื่องตัวการใช้งานอยู่เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยนะฮะโดยส่วนตัวนะครับถ้าเกิดเป็นความคิดของอันเองเนี่ยอันว่าตัวรุ่นนี้เนี่ยมันทนมากนะครับเรามาทดลองขับได้เรามาดูตัวที่ร้านได้เหมือนเดิมไหมเครื่องดีไหมช่วงล่างดีไหมต่างๆนานาตรงนี้อันยินดีให้คำปรึกษาเพิ่มเติมได้อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดสนใจไงมาดูรถที่ร้านกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อนะฮะ สามพัน ของ Isuzu นี่อันนี้คือเราไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับว่าในเรื่องของตัวพละกำลังของตัวเครื่องเนี่ยโอ้โหแม่งแรงมากๆนะฮะฝาเครื่องจะเป็นสีทองนะครับบ่งบอกเลยถึงว่าเป็นตัว Gold Series นะฮะแล้วก็ตัวคันหน้านะครับสีแห้งๆเลยนะฮะเดิมๆโรงงานนะครับแก้มข้างเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆตัวแผ่นกันความร้อนใต้ฝาโปร่งหรือว่าตัวแผ่นเพจนะครับน็อตทุกตัวไม่เคยขยับขันไข ออกมาทำทรงทำสีอะไรงี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพนะครับพวกในส่วนของตัวระบบเบรกอะไรต่างๆแบบนี้ทุกอย่างยังสมบูรณ์เดิมๆจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับนี่คือในส่วนของตัวด้านหน้านะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเรามองดูแล้วว่ารถปีศูนย์แปดพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้แค่เดิมๆแบบนี้แน่นอนครับอย่างเนี่ยบอกว่ามันจัดทรงเป็นตัวยีราฟแคะให้กับคุณลูกค้าแล้วนะครับรถตัวสูงนะครับแน่นอนว่ามันก็จะมีในส่วนของตัวโป่งซุ้มล้อมาให้นะครับอีกอย่างหนึ่งอันลืมบอกไปเลยว่าคันนี้เนี่ยเรามี warranty ร้านให้นะครับคือการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์ หก เดือนหรือว่า หมื่น กิโลพร้อมกับ W Smart นะครับรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน หนึ่ง ปีนะครับส่วนของตัวล้อเนี่ยอันนี้เราใส่เป็น ที อี สามสิบเจ็ด ขอบ สิบแปด นะฮะแล้วก็รัดด้วยยางซูเมกนะครับ สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะฮะสวยมากๆนะครับแม็กไมยางใหม่จัดทรงตัวรถให้แล้วเรียบร้อยนะครับจริงๆเนี่ยมันสามารถกดให้จมลงกว่านี้ได้อีกแต่ถ้าเกิดเน้นในเรื่องของวิ่งใช้งานในชีวิตประจำวันด้วยนะฮะเอาแบบพอดีพอดีหน่อยนะครับไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปทรงประมาณนี้อ่านว่ากำลังสวยนะครับแต่ถ้าเกิดมันดูแล้วว่ายังขัดตาขัดใจตรงจุดไหนตรงนี้ก็สามารถมาเลือกเพิ่มเติมได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับไฟเลี้ยวนะฮะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับตัวมือเปิดซ้ายขวาจะเป็นแบบโครเมียมกันศาสตร์มีให้บันไดข้างมีให้นะครับบันไดข้างตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าจะถอดออกก็ได้นะครับหรือว่าจะให้ทางร้านเราถอดออกก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยเรื่องตัวสไตล์ตรงนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่ารถหนึ่งคันเนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจเป็นตัวปีศูนย์แปดคันนี้เนี่ยมันจะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ เจ็ดพัน เท่านั้นเองนะครับเป็นตัว Hi-Lander Cab นะฮะแต่ถ้าเกิดถามว่าในเรื่องตัวราคาตรงนี้เนี่ยสามารถต่อรองได้ไหมสามารถต่อรองได้นะครับมาคุยกันเพิ่มเติมที่ร้านอีกทีหนึ่งนะครับส่วนตัวด้านหลังเช่นเดียวกันนะฮะตรงนี้เราก็จะใส่กล่องโหลดไว้ให้นะฮะแต่ถ้าเกิดบางที มีคุณลูกค้าบอกว่าผมอยากได้กลับเป็นทรงเดิมจากโรงงานได้หรือเปล่าโอ้โหนี่เป็นคำถามที่แบบสุดๆเลยนะฮะบอกตรงนี้เลยนะครับว่าได้แน่นอนอยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับเรามาดูในส่วนตัวด้านท้ายกันต่อนะฮะ สำหรับในส่วนของตัวฝาท้ายนะครับฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบตัวโคมไฟท้ายนะฮะไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติและก็ส่วนของตัวไฟเบรกตัวที่สามจะอยู่ตรงหัวเก๋งนะครับแม็ก liner ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยเราจะมีการลงน้ำยาสีดำให้อีกทีนึงเพราะว่าในส่วนของตัวกระบะด้านท้ายเนี่ยมันจะได้ดูสวยดูเงาดูใหม่ด้วยนะฮะนี่คือในส่วนของตัวรถด้านนอกทั้งหมดนะครับคราวนี้เนี่ยส่วนของตัวด้านนอกเราดูกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะน่าใช้นะครับตรงนี้อันกล้า confirm ได้เลยว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าดูแล้วว่าเฮ้ยตัวรถปีศูนย์แปดเนี่ยหลายๆคนต้องคิดแบบนี้แน่นอนครับอันนี้อันมองออกเลยอย่างที่บอกนะฮะมาดูรถที่ร้านหรือว่ามาทดลองขับก่อนแรงโคตรๆนะครับแล้วก็มีท่อลงหน้าเพลาให้แล้วเรียบร้อยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวภายในกันต่อดีกว่าครับสำหรับในส่วนของตัวภายในนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยนะฮะแอร์แบ็กนะครับจะมีเฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับแล้วก็ตัวตรงเครื่องเล่นนะฮะหรือว่าคอนโซลกลางตรงนี้นะครับก็จะเป็น ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะฮะใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับส่วนใหญ่พวกรถรุ่นพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดต่ำกว่าปี สองพันสิบ นะฮะมันจะให้อารมณ์มองในถึงตัวความคลาสสิกของตัว Isuzu เองนะครับสวยเดิมๆนะครับอาจจะมีในเรื่องของตัวรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าอยากให้คุณลูกค้าเข้าใจตรงนี้ด้วยว่ามันเป็นตัวรถยนต์มือสองนะครับแต่มันก็อาจจะมีในเรื่องของตัวฝุ่นบ้างนะครับตรงไหนเดี๋ยวเราสามารถทำให้กับคุณลูกค้าได้ตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับเรา clean ให้หมดเรา service ให้หมดนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะฮะก็จะมีตัวโลโก้ ISUZU D-MAX สีทองนะครับแล้วก็เป็นตัวกรอบด้วยสวยมากนะครับ เอ บี เอส นะฮะมีให้นะครับกระจกไฟฟ้าครับ central lock มีให้แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะฮะปรับไฟฟ้าได้นะฮะแล้วก็มีตัวพับกระจกมองข้างเป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะครับส่วนของตัวเกียร์นะฮะตรงนี้เนี่ยตัวเลขอักษรเนี่ยหลายๆหนึ่ง สอง สาม สี่ อาร์ เนี่ยนะครับตรงนี้มันอาจจะซีดจางลงไปแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นใส่พวกแบบหัวเกียร์ซิ่งไปเลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากตรงนี้มันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อการใช้งานนะครับแล้วก็ตัวเบาะนะฮะอันนี้เราหุ้มให้กับคุณลูกค้าใหม่นะครับเพราะว่าตัวเบาะเดิมเนี่ยมันเป็นเบาะผ้านะฮะเป็นเบาะผ้านะครับคราวนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นตัวเบาะหนังสีดำนะฮะแล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงสวยใหม่ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับแต่ตัว Hi-Lander Cab รุ่นนี้แคปตอนหลังยังไม่สามารถที่เปิดออกได้นะฮะ พื้นที่ในส่วนของตัวด้านหลังตรงนี้ก็เยอะนะครับสามารถนั่งได้สบายนะฮะแล้วก็แอร์เย็นเพลงเพราะเลยนะครับทุกอย่างเนี่ยยังคงไว้เดิมๆจากโรงงานนะครับขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าแล้วนะฮะถ้าเกิดคันนี้ถูกใจคันนี้ชอบใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนและก็ในส่วนของตัวรถคันนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยเครดิตดีฟรีดาวน์ได้หรือว่าไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับเพราะว่ามันเป็นรถตัวสูงด้วยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยรถตัวสูงจะจัดได้เยอะกว่าตัวรถตัวเตี้ยถึงจะเป็นตัวแคปก็จริงนะครับแต่มันจะจัดได้เยอะกว่านะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับเราดูตัวรถกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปสรุปกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาให้คุณลูกค้าฟังอีกทีดีกว่าไปครับ และก็ในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับที่ร้านของเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำนะฮะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Hi-Lander Cab ปี ศูนย์แปด เครื่อง สามพัน ตัว Gold Series นะครับถ้าเกิดรุ่นนี้เนี่ยคุณลูกค้ายังมองอยู่ว่ายังเป็นตัวรุ่นที่น่าใช้อยู่นะครับตรงนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะแต่อันรับรองเลยนะครับว่าไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะครับกับตัวกระบะของแบรนด์ Isuzu ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวอันจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าดูกันอีกเรื่อยๆแน่นอนนะครับส่วนสำหรับคลิปหน้าเป็นรถรุ่นอะไรนั้นเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ